สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูอาการ เกิดอะไรขึ้นครับ อัปเดตหน่อยฮะ อาการ
ถือว่าช่างพงไม่แพ้นะไม่แพ้
ครับผม
ฮะ
ไม่ไม่เพ
แล้วก็กินยาตรงเวลา
ครับผมผมกินยาตลอดครับ
ถ้าเป็นผมเนี่ย
บวมไหมฮะ
มันมันยังแดงๆอยู่นี่
ไหน
นี่ไง
มันนูนนูนขึ้นมาอยู่นะมันแดงแดง
นูนตรงนี่บริเวณนี้นี่
มันทะลุเลยเหรอ
ข้างๆมันจะขาวเห็นไหมข้างๆมันขาวตรงนั้นมันจะแดง
อ่า เนี่ยถ้าสังเกตเนาะพี่น้องเนาะโอ้ให้ให้ดูตีนเลยเนาะขอโทษนะฮะ
อืม
นี่เนาะมันมันมาบวมอยู่บริเวณนี้นะแต่แต่ด้านล่างนี่มันไม่เจ็บเท่าไหร่แล้ว
เริ่มเจ็บแล้ว
อืม
โอ้หน้าแดงเลยก้มสูง
เดิน
ครับหน้าแดงครับ
โอ้
ผม
เลือดลงหัว
เลือดเลือดมันสูบฉีดดี
อืม
ครับก็
อัปเดตอาการล่าสุดของช่างพงก็คือ ยังไม่ได้หายดีแต่ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆเอ้าเวลาเราเป็นแผลทำไมเราเป็นนานอย่างเลย
อืม
ใช่ช่างพงถือว่าไม่แพ้นะ
ไม่ได้ทายาบ่
ขา
ก็ทาแล้วก็กินตามที่หมอสั่ง
เอาไปไป
อืม
แต่แกเป็นคนที่ไม่
หาหมอ
อืม
ไม่แพ้แล้วก็ฉีดยาบาดทะยัก
อืมอ๋อ
มาแล้ว
ฉีดยาไปเลยครับ
ฉีดยาบาดทะยักมาแล้ว
ใช่ ถ้าเป็นผมเนี่ยโ
ก็เลย
ครับ
ห
เราเป็นกันนานเลยเนาะ
บวมหนองบวมเป่งเลยแหละ
อืม พี่มนายยังไม่ได้ไปโดนเตะเหล็กเตะอะไรแค่ยุงกัดเฉย
เห็นไหมตอนผมฉีดเออผมเหยียบแรกๆนะ
ๆอ่า
ออกมาถอดรองเท้าบูทออกมามันพุ่งจี๊ดเลยเลือด
เลือดฉีดเหมือนเหมือน
เลือดฉีดเลย
ท่อน้ำแตกอ่ะ
อืม
ปี๊ดเลย
อืมปีดเลย
อืม
โอ้ผมหันไปเห็นจึ๊บผมรีบ
ใส่กล้องหนีแทบไม่ทัน
ผมรีบเลย
รีบ
กระชูดเลย
อืมรีบไปทำงานแทน
อ๋อ
อืมนี่
พูดจะดูดีเลย
อืม
<laughs>
อัปเดตอาการล่าสุดก็ยังไหวอยู่
ก็
คลิปแรกของเช้าครับฝาก
ครับผมไว้ครับ
คาดว่าจะลุยงานได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ด้วยนะ ทีพีคอฟฟี่ครับ เอฟ ซี
โอ้
สั่งซื้อได้ในนามกัปตันดัมซิ่งและทุก
น่าจะสอง
สองสามวัน
สองวันน่าจะลุยงานได้
สองสามวันน่าจะลุยได้ต่อ
เพราะว่า มันยังไม่หายขาด
เออเดี๋ยวมันจะเป็นแผลถ้าลงน้ำอ่ะ
ถ้าใช่ ถ้าเราไปลุยงานลงน้ำเดี๋ยวมันจะติดเชื้อ
อืม
ผมขอเตือนเลยถ้าแผลยังไม่หายดีอย่าเพิ่งลงน้ำ
อืม
อืมให้ลงปูนเลย
เพราะ เออเออ เพราะตัวอย่างของผมเนี่ยขอให้ดูขออนุญาตดูเท้านะ
โอ้ย กัปตันนี่
จากแผลนิดเดียวนี่
นี่นะฮะนี่แบบนี้
นี่
อือ
นะ
มันยัง
หือ
อืม
เป็นแผลเป็นอยู่เลยจากแผลนิดเดียวลวดขีด
เออ
อืม
นิดเดียว
อืม
ไปลงน้ำมาโอ้โห บวมเป่ง
บวม
ผมจำได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมวันนั้นอ่ะเห็นเลือดขีดตรงที่เรามัดตรงนั้น
นิดเดียวนี่
นิดเดียว
นิดเดียววันนั้นอ่ะ
ใช่
เออ
ลวดเล็กๆนะเส้นเล็กๆนะ
เออ เออ
ใช่
ขีดแค่เป็นรอย
อืม
โอ้โห
คือมันไม่ไม่ถึงขั้นว่าเลือดออกเป็นรอยนิดเดียว
เล่นจนได้เข้าโรงพยาบาลเลย
แล้ว <laughs> แค่ขีดนะเนี่ย
เป็นไข้เลยกัปตัน
ไข้ขึ้นเลยเสีย
เออ
ซึ่ง
งานไปหลายวัน
วัน
ซึ่งโดยปกติเนาะถ้าเกิดเราโดนลวดขีดลวดอะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย ถ้าเป็น
อืม
ทั่วไปอ่ะเราประมาณ
ปล่อยแป๊บเดียวหาย
เออวันต่อมามันก็ยุบเอง
วันก่อน
ใช่
ผมนะเออเกือบไข้ขึ้นผมว่าเอาแล้ว
อืม
โดนแล้วกู เพราะว่ามัน
ถึงรอบเราแล้ว
เวลาเรา เดินบ่อยๆ
อืม
นะ เดินบ่อยๆแล้วก็นั่งนานๆเพราะว่ามันจะกดทับเนาะ
อืม อืม
ใช้แรงกดว่ามันก็จะปวด
ใช่
อืม
ยิ่งยืนยิ่งปวด
อืม
หมอสั่งห้ามเลยของผมอ่ะให้เหยียดขาตรงๆอย่างเดียว
ห้ามยืน
เหยียดขาตรง
ใช่ห้ามห้อยขา
เนี่ยนะเพแล้วนะ
แค่นี้แหละ
ๆอืม
จนปวดปวดลูกดันน่ะน้ำเหลืองมันออกเยอะ
อ๋อปลูก
อืม
พอน้ำ
ลูกอัณฑะ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ลูกดันลูก
ลูก
โอ้
ไข่ดันเฉยๆ
นึกว่า
ไข่ดันคืออะไร
ไข่ดัน
ไข่ดันนี้จะเป็นสาเหตุมาจากน้ำเหลืองออกจากเท้าเยอะ
อืม
อืม
น้ำเหลืองออกจากเท้าเยอะมันจะมีต่อมตุ่มขึ้นมาตรงนี้
โอ
มันจะบ้วมขึ้นมาอัตโนมัติเลย
อ๋อ บ่
ใช่
ผมนึกว่าลูกอัณฑะ
อ๋อเคยเป็นอยู่เนาะ มันมัน อ๋อ มันเป็นเพราะว่าเราเสียน้ำเหลืองเยอะ
เสียน้ำเหลืองเยอะ
อืม
เหมือนของลุงพลตอนนั้นก็เป็น
อ๋อ
พอน้ำเหลืองออก
อ๋อ
โอ้โหมาแล้วมาโอ้โห
เยอะปุ๊บไข่ดันจะปวดเลย รางวัลมาแล้ว
โอ้
นี่ไง
รางวัลที่หนึ่ง
ลอตเตอรี่อันนี้เอาไปปั่นดินได้
นี่ อันนี้คือลอตเตอรี่จริงๆโลตเตอรี่กับลอตเตอรี่ไม่เหมือนกันโอ้โห
เอออันนั้นคือโลตเตอรี่ เออ ใช่
เออผมเห็นแล้วพี่นายมีราศีอยู่นะใช่
นั่น
เหมือนจะถูกรางวัลยังไงไม่รู้งวดนี้
อ่า
โอ้โหมาแต่เช้าเลย
ราศีมีแต่เงินไม่ได้พกมาครับผม
นี่
โอ้ย
ก็
นะฮะ
งานเข้าแล้วบุญมีแต่
คงไม่ได้ซื้อ
เก้าหกเก้าหก
กำบัง
ให้
ไม่มีอ่ะ
ผมว่าจะรอรอลุ้นป้ายทะเบียนรถมาส่งศาลาให้
โอ้เก้าหกมี
เอฟซี อยู่
อืม
โอ้ยห้าใบไม่เอาไม่มีตังค์
หน้าไม่รู้ทันหรือเปล่า ถ้าเขามาแต่เช้าก็อาจจะทันอยู่
<laughs> โอ้โห
เพราะเอฟ ซี ถามมันเยอะเลยป้ายทะเบียนอะไรวะนั้นพี่
นี่นะ
เมื่อวานเหรอ
พี่จำได้ไหมป้ายทะเบียนที่มาส่ง
โอ้โห
อ๋อในคลิป
ศาลา
เก้าหก
ผมทำเป็นภาพใหญ่หน้าปกเลย
อ๋อโอเค
อืม
ต้องไปดูในคลิป
งั้นไปดู
นะ
อุ้ยไม่ดูดีกว่า
ดูในคลิปผมดีกว่า
คลิปผมก็น่าจะถ่ายติดอยู่
พี่น้องผม
อืม ของผมซูมเฉพาะทะเบียนรถเลย เจาะจงเลย
เอฟ ซี ผมน่าจะถ่ายที่หัวรถอยู่ลองไป
แต่มันเป็น ชุดห้าใบเนาะ
อื
สังเกตดีๆนะครับคลิปที่รถมาส่งศาลา
มของผมเอามาหน้าปกเลย เห็นเทเลอร์เลย
ตังค์ไม่พอ
โอ้น่าจะมีอยู่
เลื่อนมาหน้าปกเห็นเลย
อื
<laughs>
ม
ให้เราไปดู
โอ้คลิป
เออถอน
เชื่อผม
นั้นน่าจะฟังกลับมาฟังอีกครั้งอยู่แล้ว
หญ้าครับถอนหญ้า
ใช่ เดี๋ยวผม
วันนั้นก็
เป็นไง
จะลบอันเก่าแล้วก็
ฟาดไปหลายหมื่นแล้วนี่
อาการกัปตัน
ลงใหม่
ผมก็เช้านี้ก็โอเคครับ
อ๋อเมื่อคืนนี่ กินยาสลบไปเลยนะ
กัปตันนะนะ
ครับผม
ใช่
เอ้า เดี๋ยวนอนบ้านเดียวกันแล้วบอก
ไม่ไม่ไม่กัปตันเพิ่งมาพูดเมื่อเช้านี่
เอ้า เผยแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วกัปตัน
ครับผม
เป็นไงอาการ
มันปวดหัวตุ๊บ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 
อืม
ปวดหัวตึบๆเหมือนอยากจะไปกลับบ้าน
ครับปวด ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้กลับ
อ๋อ
เอาทุกครั้งที่ปวดหัวจะต้องกลับบ้านนะ
อยาก
อืม
อยากกลับก็อยากกลับอยู่แต่ว่าหาเงินก่อน
ปวดหัว บนหรือปวดหัวล่าง
ปวดหัวบน
อ๋อ
อืม
นึกว่าปวดหัวล่าง
ครับผม
อืม
แหมมันจะได้เหมือนจะได้กลับบ้าน
เนาะ
ไม่ไม่ว่าวันน่าจะวันนี้พรุ่งนี้นี่แหละ
ยัง
แต่ดูแล้วน่าจะอยู่วันเกิดลุง
หาเงิน
อืม
ไอที่บิวอยู่เนี่ย
ครับ
ปวดหัวบนนะมันมันพอทนได้
อ่า
ผม
ถ้าปวดหัวล่างเนี่ย มันหาต้องหาทางออก
ต้องรีบรักษา
อ
อื
อืมื
ม
ม นะฮะ
ไปซะนู่นเลย <laughs> อะไรมาซูมอะไรตรงนี้นี่วัวอยู่ข้างบน
<laughs> โอ้
เอาแล้วโอ้นี่หัวอยู่ตรงนี้โอ
โอ
โอ้ย
้
้
หัวอยู่ข้างบนนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เมื่อคืนเลยน่าจะมีปลาปลาขึ้นมาเนาะ
เออผม
ผมว่ามันสวนน้ำแน่เมื่อคืนอ่ะ
อืม ใช่
คือมันเป็นอย่างนี้หลังจากที่เมื่อวานผมเห็นน้ำมันเยอะเนาะ
อืม
น้ำตรงเนี้ยมันเยอะ
อืม
มันท่วมต้นข้าวแล้วก็มันล้นไปในที่ของพี่หนึ่งขึ้นมาข้างบนเลย
อืม
น้ำมันขึ้นมาข้างบนผมก็เลยไปปล่อยน้ำ
เป่งน้ำออก
เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันอุดเอาไว้เขาถมอันที่ดินมันสไลด์ปิดรู
อ๋อ อ๋อเย
ใช่
เยรู
ผมก็เลยเอาไม้แยรูน้ำก็เลยทะลักออก
โอ้
ใช่พอน้ำมันทะลักออกผมก็เลยไปถามลุงลุงว่าถ้าเกิดน้ำมันไหลแรงขนาดนี้สระลุงล้นนะ
เออ
ลุงเออเบาๆก่อนก็ได้ค่อยๆเย็บเอาทีละนิดเอาค่อยๆปล่อยเอา
แสดงว่ายังไม่ออกหมด
นี่ไงผมเอาอันนี้มาตันไว้อยู่
โอ
ผมค่อยๆเย็บ
้ เอาเอาเอาขึ้นดิ
โอ้ยเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวมันจะล้นแล้วนะนะมันจะออก
เดี๋ยวเอาเอาเอาขึ้นให้ดู
โอ้นี่มัน
เอาขึ้นเหรอ
มันครึ่งท่อเลยนะนี่
อืม
เฮ้ยมีปลาด้วย
เฮ้ยปลาเหรอ
โอ้โห มีปลาด้วยปลาโดด้
โอ โอ้เย็บไว้งั้นเอาเอาขึ้นอีกดิ
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นี่เนาะ
เออได้อยู่
อันนี้ก็
ระดับเนี้ยไหลปิ่มๆ
เออเออแล้วลองลองลองเอาขึ้นหมดดิ
เอออันนี้ก็ดีอยู่ เฮ้ยเอาขึ้นหมดมันจะดีเหรอ
มันจะจ้างไหมเอาขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็เอาลงเลย
นะ
มันจากเลย
ลองดูลองดู
แต่ถ้าถ้าถ้าเอาขึ้นหมดอ่ะน้ำมันจะแห้ง
ดูก่อน มันจะบูไหม
ใช่แล้วน้ำมันจะแห้งตรงนี้นะเดี๋ยวหญ้ามันขึ้น
ในเอาขึ้นเพราะปลามันอยู่ตรงนี้อยู่ในท่อเดี๋ยวผมจะไปดู
อ๋อเอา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 
เออผมว่าปลาน่าจะนอนอยู่ในท่อนี่
เอา โอเคยัง
โอ้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาออกมาแล้ว
นั่นนั่น
โอ้กุ้งมังกรหรือเปล่า
หืม มีกุ้งมังกรด้วยเหรอ
ของใบไม้
โอเคครับคลิปนี้ก็
นู่นไงเมื่อกี้ปลาวิ่งออกไปแล้ว
ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะฮะ
ก็คือเราไม่ได้ปล่อยแรงใน เอฟซีถ้าปล่อยแรงก็คือ
ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
น้ำมันจะแห้ง เร็ว
เราจะง่ายจะขึ้น
แล้วหญ้าเดี๋ยวหญ้ามันขึ้นแล้วก็น้ำมันจะล้นสระ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าผมปล่อยเร็วนะน้ำล้นสระแน่นอน
เพราะว่าก่อนหน้าที่พี่นายจะมาปล่อยอ่ะตอนตอนเช้าผมมาถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่ง
อืม
ว่าน้ำมันล้นตรงนี้แล้วก็มีดินปิดตรงนี้
แต่ว่ากับกัปตันก็ไม่ได้
แต่ว่า
เอะใจอะไร
ผมไม่กล้าปล่อย
อืมอ๋อ
ครับก็เลยให้พี่นายเป็นหนูทดลอง
อืม ผมปล่อยเพราะว่าผมทำนาอยู่รู้ถ้าเกิดน้ำมันท่วมข้าวนะมันตายข้าวนะ
ใช่ ผมไม่มีประสบการณ์ไง
อืม
ถ้าถ้าไม่ปล่อยออกมันตาย
เนาะ ผมไม่มีประสบการณ์เรื่องทำนาก็เลยไม่ไม่กล้าอันนั้น
ใช่ มีแต่ประสบการณ์เรื่องทำน้อง
ก็นิดหน่อยครับ
แจ๋ว ครับผมนะฝากไว้เท่านี้นะ